เพิ่มงบประมาณธนาคารอิสลามปี หกสาม เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สองพันยี่สิบสี่ ล้าน เป็น สองพันแปดร้อย ล้านบาท นี่เป็นเอกสารวิเคราะห์งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงการคลัง ในส่วนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้ให้รายละเอียดไว้ว่า งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทบริหารสินทรัพย์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจำกัดได้รับจัดสรรทั้งสิ้น สองพันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน สองพันยี่สิบสี่ ล้านบาท และเมื่อย้อนกลับไปดูในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นปีแรกที่ธนาคารอิสลามได้รับการยกระดับขึ้นเป็นรัฐวิสาหกิจของรัฐบาลไทย เพราะไม่สามารถชำระหนี้เสียได้ ต้องให้กระทรวงการคลังเข้าเทคโอเวอร์ถือหุ้นในอัตรา เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ธนาคารอิสลามตกเป็นรัฐวิสาหกิจมีฐานะเท่ากับธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสิน โดยในปีแรกนั้นธนาคารอิสลามได้รับเงินงบประมาณจากรัฐบาลประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทและเมื่อปีนี้ปีที่สองก็ได้เพิ่มขึ้นอีก สองพันแปดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง สองพันยี่สิบสี่ ล้านบาท ถือว่าสวนทางกับฐานะทางการเงินของประเทศในสภาวะวิกฤตเช่นนี้ แน่นอนว่าเมื่อฐานะของธนาคารอิสลามเข้มแข็งขึ้น ก็ย่อมจะส่งผลต่อชาวมุสลิมใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ที่จะมีฐานะดีขึ้น เพราะวัตถุประสงค์ของการตั้งธนาคารแห่งนี้ขึ้น ก็เพื่อเป็นฐานรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ อันมีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม เพราะธนาคารแห่งนี้เป็นเพียงธนาคารเดียวที่มีที่ปรึกษาเป็นเจ้าหน้าที่ในฝ่ายของศาสนาอิสลาม แน่นอนว่าก้าวย่างของธนาคารอิสลามจากบริษัทมหาชนจนกลายเป็นรัฐวิสาหกิจย่อมจะเป็นตัวอย่างให้ชาวพุทธได้ศึกษาเพื่อดำเนินการก่อสร้างธนาคารพุทธแห่งประเทศไทยให้เป็นผลสำเร็จและเมื่อนั้นชาวพุทธก็จะลืมตาอ้าปากจะก่อสร้างอะไรก็ไม่ต้องแบมือของเงินรัฐบาลอีกแต่สามารถจะกู้ยืมผ่านธนาคารพุทธได้โดยตรงซึ่งการก่อตั้งธนาคารพุทธดูเหมือนจะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์สุดท้ายที่จะเข้ามาพยุงฐานะของพระพุทธศาสนาในประเทศไทยในระยะเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเพราะงบประมาณที่รัฐบาลไทยจ่ายให้นั้นลดลงทุกปีไม่มีความมั่นคงเลยเป็นชนส่วนใหญ่ที่อ่อนแอยังไงก็สู้ชนกลุ่มน้อยที่เข้มแข็งกว่าไม่ได้ประเทศไทยคงไร้ผู้นำทางศาสนาที่มีสติปัญญาและกล้าหาญแม้รัฐบาลนี้จะไม่ให้เงินตั้งธนาคารก็เชื่อว่ารัฐบาลต่อไปคงจะเห็นชอบด้วยข้อมูลจาก a little buddha dot com